ผมให้ความรู้ด้านการเงินการบัญชีและลงทุน หากท่านชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เข้าไปฟังความรู้จากพอดแคสต์กันได้เลยครับ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาบริษัทใหญ่ๆอะค่ะ อย่างพวกปตทหรือ เอส ซี จี เขาไปขอกู้เงินเป็นหมื่นล้านเนี่ย ธนาคารเขาใช้อะไรตัดสินใจ
อืม
เขามีหลักเกณฑ์อะไรในการมองว่าบริษัทไหนน่าเชื่อถือพอที่จะให้ยืมเงินมหาศาลขนาดนั้น หรือว่าเออแค่เห็นเป็นบริษัทใหญ่ก็ให้กู้แล้ว
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีสิครับ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังการตัดสินใจปล่อยกู้เงินก้อนใหญ่มันมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่การดูขนาดหรือชื่อเสียงของบริษัทเลย แต่เป็นการประเมินความเสี่ยงแบบรอบด้านมาก ๆ ซึ่งเอ่อมันมีหลักการที่เป็นสากลใช้กันทั่วโลกเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรามีเอกสารเชิงวิเคราะห์ฉบับหนึ่งอยู่ในมือ ชื่อเรื่องก็ตรงไปตรงมาเลยว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้บริษัทได้สินเชื่อจากสถาบันการเงิน
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยสูตรลับ ที่ในวงการเรียกว่าหลัก ห้า C แล้วจากนั้นจะลองเอาแว่นตาของนายธนาคารเนี่ยไปส่องงบการเงินของบริษัทจริง ๆ ในตลาดหลักทรัพย์กันเลยว่า ทฤษฎีกับการปฏิบัติมันเหมือนหรือต่างกันแค่ไหน
ใช่เลยครับ เอกสารฉบับนี้สรุปหลักการสำคัญไว้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีตัวอย่างการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินที่อืมทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าธนาคารคิดอะไรอยู่เวลาที่เราไปยื่นขอกู้เงิน
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทฤษฎีกันก่อน กรอบการวิเคราะห์พื้นฐานที่ว่า ห้า C ที่สถาบันการเงินส่วนใหญ่ใช้กันเนี่ย มันมีอะไรบ้างคะ ตัวแรกคืออะไร
C ตัวแรกเลยคือ character ครับ
Character
หรือถ้าแปลตรงๆก็คืออุปนิสัย แต่ในที่นี้จะหมายถึงลักษณะและความน่าเชื่อถือครับ พูดง่ายๆ คือการเช็คโปรไฟล์ของผู้กู้เลย
อ๋อ
บริษัทนี้ทำธุรกิจอะไร ใครเป็นผู้บริหาร มีประวัติทางการเงินดีแค่ไหน เคยเบี้ยวหนี้ไหน ชื่อเสียงเป็นยังไง คือสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนความตั้งใจและความรับผิดชอบในการชำระหนี้คืนครับ
เหมือนกันดูโหงวเฮ้งกับเช็คประวัติอาชญากรไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ โอเค พอเข้าใจได้ และ C ตัวที่ สองล่ะคะ
C ตัวที่ สอง คือ capacity หรือความสามารถในการชำระหนี้ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ ต่อให้ประวัติดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายคืน ธนาคารก็อืมก็ไม่ให้กู้แน่นอน
แล้วเราจะวัดความสามารถที่ว่านี้ได้ยังไงคะ มันดูเป็นนามธรรมจัง
เราจะวัดจากตัวเลขที่จับต้องได้ครับ เช่นรายได้กำไร และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือกระแสเงินสดของบริษัท ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เริ่มมีการนำอัตราส่วนทางการเงินเข้ามาช่วยวัด
ค่ะ
อย่างเช่น อัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย หรือพวกอัตราส่วนหนี้สินต่อกำไรอะไรพวกเนี้ยครับ
โอเคค่ะ มี character ที่ดี มี capacity ที่จะจ่ายคืน แล้ว C ตัวที่ สาม คืออะไรคะ
C ตัวที่ สาม คือ capital หรือเงินทุนของเจ้าของเองครับ ธนาคารอยากรู้ว่าผู้กู้เอาเงินของตัวเองมาลงในธุรกิจนี้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับเงินที่ขอกู้
อืม
ทุนของตัวเองเยอะ มันก็เหมือนเป็นการบอกธนาคารว่า ฉันก็ยอมเจ็บตัวไปกับธุรกิจนี้นะ ไม่ได้จะเอาแต่เงินคนอื่นมาเสี่ยงอย่างเดียว ซึ่งส่วนใหญ่วัดจากอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ ดี อี ratio ที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ คือถ้าเจ้าของยังไม่กล้าลงเงินตัวเองเยอะๆ แล้วจะให้ธนาคารกล้าลงเงินให้ได้ยังไง สมเหตุสมผลค่ะ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆล่ะคะ บริษัทเจ๊งขึ้นมา ธนาคารจะทำยังไง
นั่นแหละครับคือที่มาของ C ตัวที่ สี่ collateral หรือหลักประกัน
อ๋อ หลักประกัน
ธนาคารต้องคิดถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดเสมอ ถ้าจ่ายหนี้คืนไม่ได้ เขาสามารถยึดอะไรมาชดเชยความเสียหายได้บ้าง เช่นที่ดิน อาคาร โรงงาน หรือเครื่องจักรต่าง
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า ถ้าบริษัทคุณไม่ได้มีโรงงานใหญ่ ๆ หรือที่ดินเยอะๆ ให้ธนาคารเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ประตูของธนาคารก็แทบจะปิดเลยสิคะ
ๆ ใช่เลยครับ
แล้วบริษัทแบบสตาร์ทอัพหรือบริษัทเทคโนโลยีที่สินทรัพย์ส่วนใหญ่จับต้องไม่ได้ เขาจะไปหาเงินทุนก้อนใหญ่ ๆ จากไหนกัน
นั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันบังคับให้พวกเขาต้องไปอีกเส้นทางหนึ่ง นั่นคือตลาดทุน
ตลาดทุน
ผ่านการออกหุ้นกู้ ซึ่งมันเหมือนการเปลี่ยนเกมเลยนะ จากเดิมที่ต้องเอาสินทรัพย์ที่มีตัวตนไปค้ำประกันกับธนาคาร กลายเป็นการเอาความน่าเชื่อถือ หรือ character ของบริษัทไปค้ำประกันกับนักลงทุนรายย่อยเป็นพันๆคนแทน
โห
มันคือการโอนความเสี่ยงจากธนาคารหนึ่งแห่ง ไปยังมวลชนนั่นเอง
พออธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะ มันคือคนละเกมกันเลยจริง ๆ มาถึง C ตัวสุดท้ายค่ะ conditions หรือสถานการณ์และเงื่อนไข อันนี้น่าจะหมายถึงปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือปัจจัยมหภาคที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น สภาพเศรษฐกิจโดยรวมเป็นยังไง อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นหรือขาลง มีสงครามมีโรคระบาดไหม เพราะสิ่งเหล่านี้อาจกระทบความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตได้หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงเงื่อนไขยิบย่อยในสัญญาเงินกู้ที่เรียกว่า covenant ด้วย เช่น ธนาคารอาจจะกำหนดว่าบริษัทต้องรักษา ดี อี ratio ไม่ให้เกิน สอง เท่า ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าผิดสัญญา และอาจถูกเรียกคืนเงินกู้ทันทีได้เหมือนกัน
C อาจจะยังไม่พอ เขาบอกว่าต้องดูอีกสองอย่างที่สำคัญมาก ๆ ด้วย
ใช่ครับ เขาเน้นอีก สอง C เพิ่มเข้ามา ตัวแรกคือ cash flow หรือกระแสเงินสด
อืม
แม้ว่ามันจะถูกรวมอยู่ใน capacity อยู่แล้ว แต่เขาดึงออกมาเน้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน หรือ ซี เอฟ โอ เพราะมันคือเงินสดจริง ๆ ที่มาจากการทำธุรกิจหลักของบริษัท ไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการไปกู้เพิ่ม หรือไปขายตึกเก่าทิ้ง
กำไรในกระดาษอาจจะสวย แต่ไม่มีเงินสดก็จบได้
ถูกต้องครับ และตัวสุดท้ายคือ capabilities หรือความสามารถ
อันนี้ต่างจาก capacity ยังไงคะ
Capabilities จะมองลึกลงไปอีกขั้นครับ มันคือความสามารถเชิงคุณภาพ แยกเป็นความสามารถของตัวบุคคล เช่น ทีมผู้บริหารเก่งแค่ไหน มีวิสัยทัศน์ไหม กับความสามารถทางธุรกิจ เช่น บริษัทนี้มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งหรือเปล่า มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเลขอย่างเดียวอาจบอกไม่ได้
โอเคค่ะ หลักการ ห้า C plus ทู C พอเห็นภาพแล้ว แต่การจะวัดสิ่งเหล่านี้ที่เป็นนามธรรมอย่างความสามารถหรือเงินทุน มันต้องใช้เครื่องมืออะไรมาวัดให้เป็นรูปธรรมคะ
เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าอัตราส่วนทางการเงินครับมันเหมือนเป็นเครื่องวัดความดันหรือที่วัดชีพจรของบริษัทเลย ในเอกสารพูดถึงหลายตัวมาก แต่ผมว่ามี สองถึงสาม ตัวที่ถ้าเข้าใจแล้วจะเห็นภาพชัดเลย ตัวแรกคือ D E ratio ที่เราคุยกันไปแล้วเพื่อดูเรื่อง capital
ค่ะ
แต่อีกตัวที่ผมว่าสำคัญสุดๆ และเป็นเหมือนตัวจับโกหกเลย ก็คือ D C F ratio ครับ
ตัวจับโกหกทำไมถึงเรียกแรงขนาดนั้นคะ
เพราะมันวัดเงินสดสุทธิหลังจากหักทุกอย่างที่จำเป็นแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือเงินเดือนของคุณ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ C F O
อืม
หักด้วยค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ เงินลงทุนหรือ CAPEX คำถามคือเงินที่เหลือเนี่ยพอจ่ายค่าบัตรเครดิตดอกเบี้ยไหม
อ๋อ
ถ้าคำตอบคือไม่พอหรือค่านี้น้อยกว่าหนึ่งก็แปลว่าเดือนหน้าคุณต้องไปกู้เพิ่มเพื่อมาใช้จ่ายแน่นอน มันคือสัญญาณของวงจรอุปบาททางการเงินเลยครับ
แต่ไปไม่ถึงไหนเลย เห็นภาพชัดมากค่ะ แล้วมีตัวอื่นที่สำคัญอีกไหมคะ
อีกตัวที่ดูง่ายๆ แต่ทรงพลังคือ M P P Maximum Payback Period ครับ
M P P
มันคือคำถามตรงๆ เลยว่าต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะใช้หนี้ก้อนนี้หมด เอกสารแนะนำว่าไม่ควรเกิน สาม ปี ถ้าคำนวณออกมาแล้วต้องใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปีในการคืนหนี้อืม ธนาคารก็คงส่ายหัวแล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ แต่การดูตัวเลขพวกนี้แค่ปีเดียวคงไม่พอใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุด ต้องดูเป็นแนวโน้มย้อนหลังอย่างน้อย สามถึงห้า ปี
อือฮึ
และต้องดูความผันผวนประกอบด้วย ที่น่ากลัวไม่ใช่บริษัทที่ตัวเลขแย่ๆ ดีๆ สลับกันไป แต่เป็นบริษัทที่ตัวเลขแย่ๆ และมีความผันผวนน้อย นั่นแปลว่าแย่มาอย่างสม่ำเสมอครับ
โห ตกซ้ำซากมาทุกปี อันนี้น่าดีนะคะ แต่ก็ยังสงสัยว่าในโลกจริงมันเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยเหรอคะ บริษัทที่ตัวเลขดูดีกู้ผ่านฉลุย บริษัทที่ตัวเลขไม่ดีก็กู้ไม่ผ่าน มันง่ายอย่างนั้นเลยไหมคะ
ไม่เลยครับ ความเป็นจริงซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการดูเคสจริงถึงสนุก ในเอกสารเขายกตัวอย่างมาน่าสนใจมากเลยครับ ลองมาดูกันที่บริษัทแรก เป็นบริษัทตัวอย่างที่ไม่ระบุชื่อนะครับ
ค่ะ เคสนี้เป็นยังไงคะ
บริษัทนี้มีสินทรัพย์ถาวรหรือ P P E อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ขณะที่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ล้าน
อืม
คิดเร็วๆ ก็คือสัดส่วนหนี้ต่อสินทรัพย์ถาวรอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าในมุมของ collateral หรือหลักประกันยังมีที่ดินโรงงานเหลือๆ ให้เอาไปค้ำประกันเพิ่มได้อีกเกือบเท่าตัวเลยสิคะ
ใช่ครับ ในมิติของหลักประกันถือว่ายังพอไหว ธนาคารน่าจะชอบ แต่ ปัญหาไปอยู่ที่ความสามารถในการชำระหนี้หรือ capacity ครับ
เอาเหรอคะ
เพราะเมื่อดูอัตราส่วน เอ็ม พี พี หรือระยะเวลาคืนหนี้ พบว่าค่อนข้างนานเกินเกณฑ์ที่แนะนำไป สรุปคือบริษัทนี้อาจจะยังกู้ได้ แต่ธนาคารคงไม่ให้วงเงินเต็มที่ตามที่ขอ และอาจจะขอหลักประกันเพิ่มขึ้น หรือใส่เงื่อนไขในสัญญาที่เข้มงวดมากๆ เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองลง
โอเค พอเห็นภาพค่ะ ทีนี้มาดูอีกขั้วหนึ่งบ้าง บริษัทที่สินทรัพย์ถาวรไม่มากนัก อย่างกรณีของบริษัท Northeast Rubber หรือ เอ็น อี อาร์
เคสนี้ชัดเจนมากครับ พอกางงบการเงินออกมาดู จะเห็นเลยว่ามูลค่าหนี้สินรวมของเขานั้น มากกว่ามูลค่าสินทรัพย์ถาวร หรือ พี พี อี ไปเยอะมาก
ค่ะ
ผลก็คืออย่างที่เราคุยกันตอนต้นเลยครับ การจะไปกู้เงินก้อนใหญ่จากธนาคารแบบปกติ มันทำได้ยากมาก เพราะไม่มีหลักประกันไปวาง
แล้วเขาหาเงินมาหมุนธุรกิจยังไงคะ
เขาก็ต้องไปในเส้นทางที่เราคุยกันไว้เป๊ะเลยครับ คือ หนึ่ง ใช้เงินกู้ระยะสั้นจากธนาคาร ซึ่งเอกสารตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะต้องให้ผู้บริหารค้ำประกันส่วนตัว
อ๋อ
และ สอง คือการออกหุ้นกู้ เพื่อระดมทุนจากนักลงทุนรายย่อยโดยตรง แต่จุดที่น่ากังวลสำหรับ เอ็น อี อาร์ ที่เอกสารชี้ให้เห็นคือ สัดส่วนหนี้ระยะสั้นของเขาสูงถึง สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์
โห
ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ปลอดภัยที่แนะนำว่าไม่ควรเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
การมีหนี้ระยะสั้นเยอะขนาดนี้มันส่งผลเสียยังไงคะ
มันแปลว่าบริษัทต้องวิ่งวุ่นหาเงินมาจ่ายคืนหนี้ที่ครบกำหนดตลอดเวลาเลยครับ เหมือนคนที่ต้องหมุนบัตรเครดิตใบนั้นไปจ่ายใบนี้อยู่ตลอด มันเหนื่อยและมีความเสี่ยงสูงมาก
ค่ะ
ภาพรวมจึงเหมือนที่เอกสารสรุปไว้ว่า ดิ้นรนเอาตัวรอดไปเป็นปีๆ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในสายตาของเจ้าหนี้
เข้าใจเลยค่ะ เปลี่ยนแนวมาดูบริษัทเทคโนโลยีกันบ้าง บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทย หรือ ไอ แอล เอ็น ดี ในงบของเขามีอะไรน่าสนใจไหมคะ
สำหรับ ไอ เอ็น อี ที จากงบจะเห็นว่าหนี้เงินกู้ระยะยาวอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน ซึ่งน้อยกว่ามูลค่าสินทรัพย์ถาวรที่ ห้าพันสามร้อย ล้าน สะท้อนว่าน่าจะมีการใช้สินทรัพย์เหล่านี้ไปค้ำประกันเงินกู้จนใกล้จะเต็มวงเงินแล้ว
อืม
แต่มีรายการหนึ่งในงบที่น่าสนใจมาก
รายการไหนคะ
มันมีรายการชื่อแปลกๆว่าหนี้สินทางการเงินภายใต้สัญญากับ Trust ฟังดูซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ มันคืออะไรคะ ไม่เหมือนเงินกู้ธนาคารทั่วไป
พูดภาษาบ้านๆเลย มันคือการผ่อนครับ
ผ่อนของ
เหมือนเราซื้อ iPhone แล้วผ่อนกับ Apple โดยตรง ไม่ได้ไปกู้เงินธนาคารมาซื้อสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ หรือเช่าใช้เซิร์ฟเวอร์ราคาแพงๆ ที่ไม่มีตัวตนจับต้องได้ การไปทำสัญญาผ่อนจ่ายกับบริษัทผู้ขายโดยตรง หรือที่ในทางบัญชีเรียกว่า financial lease มันง่ายกว่าการเอาของที่มองไม่เห็น ไปค้ำประกันกับธนาคารเยอะเลยครับ
อ๋อ กระจ่างเลยค่ะ เหมือนเราผ่อนรถกับบริษัทลิสซิ่ง แต่กรณีนี้คือการผ่อนสินทรัพย์ทางเทคโนโลยีกับบริษัทผู้ขายนั่นเอง ที่ผ่านมาเราดูบริษัทที่ยังดำเนินกิจการไปได้ แต่ทีนี้ลองมาเปลี่ยนมุมไปดูบริษัทที่มีปัญหา เพื่อเรียนรู้สัญญาณเตือนภัยกันบ้าง อย่างกรณีของ เจ เค เอ็น ค่ะ
ครับ เคสของ เจ เค เอ็น เป็นตัวอย่างที่ดีมากในการเรียนรู้จากความผิดพลาด ในเอกสารได้ทำการวิเคราะห์งบย้อนหลังเป็นรายไตรมาส ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับ
แล้วสัญญาณเตือนมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อนำอัตราส่วนตัวจับโกหก อย่าง ดี ซี เอฟ ratio มาวิเคราะห์ จะพบเรื่องน่าตกใจเลยครับ คือค่านี้มันติดลบต่อเนื่องมาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
เดี๋ยวสิคะ นั่นแปลว่าเงินสดจากการทำธุรกิจจริง ๆ ของเขาไม่เคยพอจ่ายดอกเบี้ยและค่าลงทุนเลย มาเป็นเวลาเกือบ สอง ปีก่อนที่จะเกิดปัญหาผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้เหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาอยู่รอดมาได้ยังไงตั้งนาน
ที่มันยังไปต่อได้เพราะโดยธรรมชาติของธุรกิจเขา เจ เค เอ็น จะมีเงินสดก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงปลายปี คือไตรมาสสี่
อ๋อ
ซึ่งมันพอสำหรับจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ก้อนใหญ่ที่มักจะครบกำหนดในช่วงนั้นพอดี เหมือนเป็นการรอเงินก้อนเดียวมาโปะหนี้ทั้งปี แต่จุดเปลี่ยนคือในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินสดก้อนนั้นกลับไม่เข้ามาตามที่คาดไว้
ค่ะ
พอมันพลาดเป้าไปนิดเดียว ทุกอย่างก็พังครืนลงมาทันที และต้องยื่นขอฟื้นฟูกิจการในที่สุด
เหมือนกับว่าเดินอยู่บนเส้นด้ายมาตลอด พอมีลมพัดผิดจังหวะนิดเดียวก็ร่วงเลย แต่มีอีกเคสที่เอ่อซับซ้อนและน่าฉงนกว่านั้นอีก คือกรณีของ ไอ ที ดี หรือ Italian Thai Developments
ใช่ครับ ปัญหาของ ไอ ที ดี มีความคล้ายกับ เจ เค เอ็น คือเงินสดส่วนใหญ่จมอยู่กับโครงการก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จ ซึ่งในงบการเงินจะแสดงเป็นรายการสินทรัพย์จากสัญญาจำนวนมหาศาล
แต่จุดที่แตกต่างและทำให้งงมากคือ ถึงแม้ว่า ไอ ที ดี จะมีข่าวออกมาว่าไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงาน แต่กลับสามารถไปกู้เงินเพิ่มจากธนาคารได้ หา จริงเหรอคะ นึกว่านั่นเป็นสัญญาณอันตรายที่สุดที่ธนาคารต้องวิ่งหนีแล้วซะอีก มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
<laughs> นั่นคือความซับซ้อนของโลกแห่งความจริงครับ ในเอกสารได้ให้เหตุผลที่เป็นไปได้ไว้สองข้อ ข้อแรกคือ ถ้ามองในเชิงเทคนิคตามตำราล้วนๆ มูลค่าสินทรัพย์ถาวร หรือ พี พี อี ของบริษัท ยังคงสูงกว่าหนี้เงินกู้ที่มีกับธนาคารอยู่
อืม
ทำให้ในทางทฤษฎีแล้ว เขายังมีหลักประกันเหลือพอที่จะให้ธนาคารยึดได้ และสามารถนำไปค้ำประกันเพื่อขอกู้เพิ่มได้
โอเค นั่นคือเหตุผลทางเทคนิค แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง คือปัจจัยที่อยู่นอกตำราเรียนครับ และไม่มีเขียนไว้ในงบการเงินไหนๆ นั่นคือ connection
Connection สุดท้ายก็กลับมาเรื่องนี้จนได้สินะคะ เหมือนเป็นตัวแปร X ที่มองไม่เห็นแต่แก้สมการได้ทุกอย่างเลย
มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่อาจมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของสถาบันการเงินได้เช่นกันครับ โดยเฉพาะกับบริษัทที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจมาก
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการตอกย้ำว่าโลกแห่งความเป็นจริง มันมีอะไรที่มากกว่าแค่ตัวเลขในกระดาษจริง ๆ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันมาพอสมควร สรุปภาพรวมคือ เราได้เรียนรู้กรอบการทำงาน ห้า C ที่ธนาคารใช้ประเมินสินเชื่อ ตั้งแต่ character capacity capital collateral ไปจนถึง conditions
และได้เห็นว่าอัตราส่วนทางการเงิน โดยเฉพาะกลุ่มที่วัดกระแสเงินสดจริง ๆ อย่าง M I C R และโดยเฉพาะตัวจับโกหกอย่าง D C F ratio นั้นสำคัญแค่ไหนในการบ่งชี้สุขภาพทางการเงินที่แท้จริงของบริษัท
ใช่เลย
มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่ดังมาเป็นปีๆ ก่อนเรือจะล่มได้เลย
ที่สำคัญคือเราได้เห็นตัวอย่างจริง ว่าบริษัทที่มีสินทรัพย์ถาวรมาก หรือ asset heavy กับบริษัทที่มีสินทรัพย์ถาวรน้อย asset light เขามีกลยุทธ์ในการหาเงินทุนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
ระหว่างการพึ่งพาธนาคารกับการออกหุ้นกู้ ซึ่งเป็นการส่งผ่านความเสี่ยงไปให้คนละกลุ่มกัน
ถูกต้องครับ มันคือการเลือกสนามที่จะเล่น และเลือกคนที่จะมาร่วมรับความเสี่ยงกับเรานั่นเอง
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อค่ะ จากกรณีศึกษาทั้งหมด เราเห็นแล้วว่าตัวเลขในงบการเงินสามารถบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังได้มากมายจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันกรณีของ ไอ ที ดี ก็ทำให้เราเห็นว่าบางครั้ง connection หรือปัจจัยที่มองไม่เห็น ก็อาจมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนตอนจบของเรื่องราวนั้นได้
นี่จึงนำมาสู่คำถามที่น่าสนใจว่า เวลาที่เราจะประเมินความมั่นคงของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ไม่ว่าจะในฐานะนักลงทุน หรือแค่คนธรรมดาที่อยากรู้ เราควรจะให้น้ำหนักกับตัวเลขบนหน้ากระดาษที่ทุกคนเห็นเหมือนกัน เทียบกับอิทธิพลที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ของผู้บริหาร ในสัดส่วนเท่าไหร่กันแน่ครับ
ความรู้คือการลงทุนที่ดีสุดหวังว่าคงได้ประโยชน์กันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ